ทั้งๆที่การปริ้นเงินแล้วแจกจ่ายไปสู่คนหมู่มาก ในตอนแรกที่พวกเขาได้รับเงินนั้นก็ดูเหมือนที่จะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้น เพราะจู่ๆรัฐบาลก็แจกจ่ายเงินแบบฟรีๆให้พวกเขา พวกเขาก็เลยคิดว่าเงินฟรีนี้ก็จะนำไปใช้ช้อปปิ้ง แต่ก็กลับพบว่าข้าวของต่างๆก็แพงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นดูเหมือนจะมีเงินกระดาษมากขึ้น แต่กลับซื้อของได้น้อยลงซะอย่างนั้น ซึ่งสาเหตุที่มันเป็นอย่างนั้นก็คือ มันเกิดค่าเงินเฟ้อ หรือเกิดค่า inflation แต่ด้วยการปริ้นเงินอย่างมหาศาลออกมา มันจึงส่งผลให้เกิด hyperinflation หรือเกิดค่าเงินเฟ้ออย่างรุนแรง จนในปัจจุบันค่า ซี พี ไอ หรือค่า Consumer Price Index ซึ่งเป็นดัชนีวัดค่าเงินเฟ้อของสหรัฐ มีรายงานออกมาว่าในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานั้น มีค่าพุ่งสูงมากกว่า แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี ส่วนในประเทศไทยนั้น ค่าเงินเฟ้อของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ก็มีตัวเลขอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขสูงสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ปีเช่นเดียวกัน